ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย สมาร์ทฮาร์ท โตโยต้า คาตอส
เฮ้ย จะบอกว่าบรรยากาศดีมากเหมาะกับการที่เราจะออกมาทำกิจกรรมยามเช้าล่ะคุณซัน
ช่วงเช้าๆ ไม่เคยตื่นเช้าอย่างนี้มาก่อนขอบอก
<laughs> เชื่อที่ทรงผมแล้ว เอ้ยแต่วันนี้ทรงผมเปลี่ยนไปนะ
ทรงผมใหม่
ทรงผมใหม่
บอยปกรณ์
โอ้โหการเล่น
กล้ามากนะฮะเอา
สงสารบอยมาก
สวัสดีแฟนๆก่อน
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรารายการ Bangkok United
ยูไนเต็ดทีว
ถูกต้องครับผมีซันชิโร่ครับ
และเมเม่นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน All 6 2 12 ที่ 39 บูรวาดซอยสุขุมวิท
ถูกต้อง
39 นั่นเอง
ถูกต้อง ภารกิจของเราวันนี้จะมีอะไรบ้างคุณเมย์
โอ้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะพามาเจาะไลฟ์สไตล์ของนักเตะแข้งเทพ
แข่งเทพ 2คน
ถึง 2 คนด้วยกัน
แล้วหน้าตา
ฟินมากขอบอก
สำหรับ สาวๆนะครับติดตามต้องติดตามกันจริงๆใช่ครับ
จริงๆ ต้องติดตามแล้วก็ที่สำคัญเลย mission วันนี้เนี่ยที่เราจะให้เขาได้มาทำกันเนี่ย
ถูกต้อง
ไม่ธรรมดาเลยนะ
เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนด้วย
และก็เป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นมาเลยนะ
ถูกต้องครับ ไปตามผมมาดีกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน
วันนี้ แซ่บแน่นอน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในไปเลย
และตอนนี้ใช่ครับคุณเมย์
และตอนนี้ค่ะ เรามาอยู่กันในร้านของ All 6 2 12 เรียบร้อยแล้ว
R6 to 12 สวยงามมาก
คือต้องบอกว่าบรรยากาศร้านเนี่ยเขาตกแต่งได้แบบดู modern
modern
แต่ก็ยังแบบว่ามีแฝงแบบว่าความเป็นแบบ
fusion มีแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
ดิบๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
นิดๆ มีหนังสือพิมพ์เป็นแบบ decoration
ปนกับ modern
ถูกต้องครับคุณเมย์
นะเออแต่ร้านเขาแต่งเก๋จริง
แต่ตอนนี้เราอยู่กับ2นักเตะ
แข้งเทพ
ขวัญใจเลยดีกว่าว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆกองเชียร์แข้งเทพ
คือสาวๆกรี๊ดเยอะมากอ่ะ
ถูกต้องก็ดูหน้าตาสิครับ ถ้าผมไปอยู่ก็คงดับถ้าผมว่าถ้าเขาไม่ได้ไปนักฟุตบอลเนี่ย
<laughs>
เขาเป็นนายแบบได้เลย
โมเดลอย่างเงี้ยเหรอ
โมเดลเลยแบบอยู่ในแฟชั่นแบบนี้เลยอ่ะ
เดินแคทวอล์กเงี้ยเหรอ
ถูกต้องนะฮะแต่ตอนนี้ให้เขาแนะนำตัวกันเองดีกว่า
แนะนำตัว please introduce yourself
Yeah, introduce yourself.
สวัสดีครับ My name is Anthony Ampaiwatakwong. I'm a Thai American football player and I play for Bangkok United.
อืมคุณดูหน้าเขาเวลาเขาพูดดิ
Yeah นี่นะฮะ หวานเนาะ
แบบว่ามีแบบว่าเล่นหูเล่นตาตลอดอะสาวๆไม่กรี๊ดได้ไงอ่ะ
เออผมว่าดูดิพี่ชาย you smile you eye like yeah โอเคครับมาถึงด้านนี้เลยดีกว่าครับ
เออ and then
สวัสดีครับ My name is Antonin Triest and I'm the French goalkeeper of Bangkok United.
ครับ
อืม
นี่เลย
คนหนึ่งมาจากอเมริกา
ใช่
อีกคนหนึ่งเป็นฝรั่งเศส
ถูกต้องครับ
อือหือ
นี่มาจากอะไรเดีย อเมริกาเหมือนกัน
<laughs> เมกาบางนาเหรอ
อเมริกาบางนาเหมือนกันครับ อ่ะ เราให้ How long do you stay in Thailand?
I'm almost 2 years now.
2 years.
Yes.
2 ปีแล้วอ๋อ
อ๋อ2 ปีแล้ว
ฮะ
Which city you came from, sorry?
I came from Texas, Dallas.
อ๋อ เข้ามาจากดัลลัสนะครับเท็กซัสนะครับ
อือหือ
อยู่ 2 ปีแล้วประเทศไทย
2ปีแล้ว
มาถึงคุณแอนโทนิน
นะคะอันโตนิน
And I start my third year in Thailand, and I come from a small city near Marseille in the south of France.
ครับ อ๋อ อยู่มาร์เซย
อือหือ
นะที่ประเทศฝรั่งเศส อยู่ที่นี่ 3 ปีแล้ว
3 ปีอ่ะ
ความรู้สึก how you feel about
How do you feel about Thailand?
อ่ะโอเคอาจารย์
I feel very happy there in Thailand. Now, like I said, I start my third year in this city and in this country.
อ่าฮะ
So I love the people, I love the food, I love the places, I love the mind, the way the people behavior every day.
ครับ
So very nice country to live, and we are very lucky to live there. So we enjoy
พูดง่ายๆ
เขา
every day.
เลยคือ love everything in Thailand อ่ะ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นคน
Everything.
ไม่ว่าจะเป็น โอ้โห ทุกๆอย่าง
เออ
ประทับใจ
ทุกอย่างประทับใจหมดเลยปีที่3
นี่เป็นปีที่ 3 ของเขาแล้ว น่ารักมาก
อยากถามเขาว่าเขารู้สึกไงกับทีมนี้บ้าง Bangkok United How do you feel about Bangkok United
How about United Team?
We have a great team, good chemistry, all the players get along.
team, your team?
The organization behind us is very strong. I love this team, and I think Antonin could say the same thing.
Yeah, I can say the same thing. And the start of the season was not so good,
ครับ
and we try to improve every game with the new coach, some new players this come this year. So we try to improve every game.
ครับ
So I hope we're going to make it better, finish higher as possible in the table, and I think we are on the good way.
Susu.
And like Anthony said, so.
สู้ๆแต่เขาก็บอกว่าทีมเนี่ยมันเหมือนว่าเคมีตรงกัน
อืม ใช่ใช่
เพื่อนร่วมทีม ถึงว่าจะมีโค้ชใหม่
อือหือ
มีนักเตะใหม่ก็แล้วแต่ในสุดแล้วมาจูนตรงกัน แล้วก็ทุกๆอย่างก็อยากให้มันดีขึ้นอยาก
คือเขาบอกว่าเป็นทีมที่ดีอ่ะอืม
ถูกต้องอยากได้ตำแหน่งที่ดีขึ้นให้มันอะไร ก็ต้องสู้ๆ
สู้ๆถูกต้อง
ใช่
พอพูดถึงเรื่องเชียร์
ครับ
นะคะคือพูดถึงเรื่องเชียร์ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับ True Move
ถูกต้องเลยของ True Move H
ใครที่ใช้ True Move H อยู่นะคะโดยเฉพาะ
ถูกต้อง
4G
4G
แบบเติมเงิน
แล้วก็ถูกต้องดอกจัน 87503
นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆที่คุณสามารถจะเกาะติดกับนักเตะแข้งทองแข้งเทพได้แบบนี้แข้งทองไม่ใช่แข้งเทพ
แข้งทองเลยเหรอแข้งเทพพอ เราไปดูว่าเวลามีแมตช์แข่งเนี่ย คุณสามารถดูในมือถือคุณได้ละ
คุณสามารถติดเกาะติดสถานการณ์ของทีมแบงคอกยูไนเต็ดได้แบบว่าบนมือถือคุณนี่เลย
ถูกต้อง ถ้ามีประตูมีถูกต้อง ไปดูอีเวนต์กันดีกว่าที่จัดมาที่เซ็นทรัลเวิลด์
นะเขามีอีเวนต์ทางด้านของคุณแอนโทนีก็ไปด้วย
ที่ แอนโทนีก็ไปร่วมงานด้วยนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่า
สามารถเข้ามาดูได้นะครับมือถือของเรานะครับ เพราะฉะนั้นไปทุกแห่งทุกที่นะครับ ก็จะติดตามแบงค็อกยูไนเต็ดได้ครับ
อย่างที่ทราบนะครับ เราคนไทยก็อยากจะเชียร์คนไทยด้วยกัน รักเมืองไทยชูชาติไทยต้องเชียร์คนไทยนะครับ True Move H ก็จัด แอปตัวใหม่ขึ้นมาเพื่อจะให้แฟนบอลที่เชียร์ฟุตบอลนะครับ ได้เชียร์ฟุตบอลอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะทีม BANGKOK UNITED นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในไทยพรีเมียร์ลีกเราก็เลยจัดแอปโปรโมชั่นนะครับ ให้ลูกค้าที่ เป็นแบบเติมเงินสามารถกดดอกจัน 875 ก็จะได้รับข้อความ SMS กลับมากดลิงก์ก็จะดูการถ่ายทอดฟุตบอลสดตลอดเวลานะครับจนจบฤดูกาลเรายังสามารถเข้าไปดู แมตช์ต่างๆที่ได้ผ่านไปแล้วได้ด้วย ให้เราสามารถดูฟุตบอลสดบนมือถือได้ทุกเวลาทุกสถานที่ เพราะว่า True Move H วันนี้เป็น 3G โครงข่ายที่ดีที่สุด ก็หวังว่าแฟนฟุตบอลไทยจะได้สนุกสนาน และก็เชียร์บอลได้อย่างมีความสุข
สำหรับแฟน Bangkok United ที่ใช้ TrueMove H นะครับ สามารถติดตามพวกเราได้ที่แพ็กเกจใหม่ไทยพรีเมียร์ลีก Bangkok United ครับ เพียงกด
*787503
แล้วกดโทรออกครับ
True Move H.
สนับสนุนโดย